ที่ดินแปลงนี้นะคะจะเป็นที่ดินที่สำหรับปลูกอ้อยอยู่ใกล้ๆกับโซนของตลาดพญาแมนค่ะห่างจากตัวตลาดพญาแมนอยู่ประมาณสี่กิโลเมตรนะคะมุ่งหน้าไปทางบ้านทุ่งปากกระถินซึ่งเส้นนี้นะคะเป็นถนนหมายเลขหนึ่งสามสองสี่หน้าแปลงของที่ดินนะคะก็หน้ากว้างถึงสองร้อยสิบสี่เมตรเลยนะคะทางด้านซ้ายนะคะมีความมีความยาวอยู่ที่แปดสิบแปดเมตรด้านหลังนะคะสองร้อยเจ็ดสิบห้าเมตรด้านขวาติดถนนแล้วก็ติดคลองค่ะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเมตรมาจากตลาดพญาแมนนะคะจะใช้ระยะเวลาเดินทางอยู่สี่กิโลเมตรนะคะจาก ตัวธกสนะคะหรือว่าอบตพญาแมนนะคะระยะทางอยู่ที่สามกิโลเมตรแล้วก็จากแยกเนี่ยค่ะไปยังถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะอยู่ที่สองกิโลเมตรเท่านั้นที่ดินแปลงสวยนะคะสามารถที่จะทำการเกษตรได้ทั้งปีน้ำเป็นน้ำชลประทานนะคะรถค่อนข้างพลุกพล่านแล้วเส้นนี้นะคะสามารถที่จะเปิดกิจการนะคะทำธุรกิจได้หลายอย่างถัดกันไปนะคะก็จะเป็นโรงรับซื้อพืชผลนะคะแล้วก็มีสำหรับขายอุปกรณ์ทางการเกษตรนะคะยาฆ่าแมลงอะไรต่างๆตรงนี้การขับรถกลับเข้าไปยังในตัวตลาดนะคะก็สามารถไปได้ง่ายห่างจากตัวจังหวัดพิษณุโลกนะคะอยู่ที่ประมาณห้าสิบกว่ากิโลเมตรนะคะส่วนอุตรดิตถ์จะห่างอยู่ประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตรค่ะอันนี้คือบรรยากาศภายในแปลงเลยบรรยากาศดีมากนะคะและลมพัดเย็นสบายหน้าแปลงจะเป็นต้นไม้นะคะที่ติดอยู่แล้วก็มีป้ายของบริษัทติดอยู่ด้วยสำหรับท่านที่สนใจก็สามารถที่จะขอข้อมูลจากแอดมินได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นสภาพในแปลงพื้นที่เสมอกันทั้งแปลงนะคะจะเป็นพื้นที่ปลูกอ้อยทั้งหมดนะคะแล้วก็ส่วนสำหรับใครที่อยากจะซื้อเก็บไว้นะคะแปลงนี้เป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าสนใจแล้วราคาการเช่าปลูกอ้อยนะคะก็สามารถเก็บล่วงหน้าได้ถึงสามและสี่ปีเลยค่ะตอนนี้นะคะก็ยังเปิดให้เป็นเจ้าของอยู่สำหรับใครที่สนใจหน้ากว้างติดถนนถึงสองร้อยสิบสี่เมตรนะคะทางด้านซ้ายมีความกว้างอยู่ที่แปดสิบแปดเมตรด้านหลังสองร้อยเจ็ดสิบห้าเมตรและด้านขวาติดคลองติดถนนอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเมตรเนื้อที่ตามโฉนดสิบหกไร่สามงานสามสิบหกตารางวาเอกสารเป็นโฉนดนสสี่ชุดแดงเลขที่สองสามสี่สี่หกอยู่ที่ตำบลพญาแมนอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ที่แปลงนี้นะคะจะติดถนนลาดยางแล้วก็ติดถนนคลองชลประทานด้านข้างนะคะก็แนวของถนนก็จะมีแนวของสายไฟแรงสูงอยู่ซึ่งก็จะพ้นกับระยะของแปลงที่ดินมานะคะก็จะเห็นอยู่ตรงนี้เลยแบบนี้ส่วนตรงนี้นะคะจุดสังเกตของที่ดินก็จะติดถนนยาวมากนะคะถึงสองร้อยสิบสี่เมตรด้านฝั่งตรงกันข้ามนะคะก็จะเป็นคลองชลประทานซึ่งข้อดีของที่ดินแปลงนี้นะคะไม่ต้องสูบน้ำไม่ต้องเจาะบ่อเพียงแค่เวลาที่น้ำชลประทานนะคะเขาปล่อยออกมานะคะก็สามารถที่จะปล่อยน้ำซึ่งจะมีท่ออยู่ตรงด้านทางซ้ายมือสุดนะคะจะมีท่อซึ่งจะส่งน้ำลงมายังแปลงนี้ได้เลยและสำคัญที่สุดนะคะน้ำไม่ท่วมด้วยและสำคัญอีกเรื่องนึงนะคะนี่แหละค่ะบรรยากาศของด้านข้างนะคะของคลองสวยมากๆเลยค่ะสำหรับแปลงนี้นะคะใครสนใจจับจองเป็นเจ้าของได้หากช้านะคะจะไม่ได้ปล่อยนะคะต้องบอกต้องเก็บเอาไว้นะคะนี่เลยสวยมากๆนะคะที่ดินแปลงนี้เชียร์เลยเชียร์เลยนะคะอยู่ที่ตำบลพญาแมนอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะเนื้อที่สิบหกไร่เศษๆนะคะสวัสดีค่ะ